สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักและแฟนเพลงนะครับบุคลากรชาวกีฬายิงธนูทุกท่านนะครับผมวันนี้ Archery Tips นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับนี่ครับผู้ช่วยของผมคนนี้นะครับครูก๋อย
สวัสดีครับ
นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมครูก๋อยอยากจะแนะนำอะไร
ครับผมสำหรับนักธนูหลายท่าน หรือว่าผู้สนใจกีฬายิงธนูอาจจะมีข้อสงสัยว่าเวลามายิงธนูเนี่ยเราจะแต่งตัวกันยังไงนะครับ วันนี้เราจะ
แต่งเป็นกุมารจีนเงี้ยเหรอครับ
<laughs> ครับผม
มีมวยผมเงี้ยเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านักธนูแต่ละท่านแต่งตัวกันยังไง แล้วก็จะแนะนำไปพร้อมๆกันเลยครับ เห็น รายแรกไปแล้วนะครับคุณต้านะครับ เสื้อก็เป็นเสื้อแขนยาวนะครับเขาค่อนข้างจะเข้ารูปนิดหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องแต่งกายที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยนะครับเสื้อผ้าจะต้องไม่ลุ่มล่ามนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับสังเกตกางเกงเป็นกางเกงยีนนะครับใส่ได้ รองเท้าเป็นรองเท้ากีฬาทั่วไปนะครับก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ ครับเรามาดู ตัวอย่างต่อไปนะครับสำหรับพี่อ้อนี่ เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับกางเกง ขา3ส่วนที่ทำมาจาก ขา4ส่วน5ส่วนรองเท้าสบายๆนะครับ เสื้อลักษณะนี้อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับสำหรับบางคนนะครับก็คือตรงนี้นะครับเวลาสายธนูวิ่งผ่านเนี่ย นะครับถ้าเกิดการ สวัสดตัวแบบนี้อาจจะโดนสายธนูได้นะครับส่วนทรงผมเนี่ยผ่านครับทรงผมผ่านแน่นอนมาดูพี่โดมกันบ้าง พี่โดมแต่งตัวสบายๆครับ นี่เห็นไหมครับรองเท้าสบายตามสไตล์นะครับกางเกงยีนเสื้อกระชับพอดีตัวค่อนข้างเหมาะสมนะครับ นี่แหละครับเป็นตัวอย่างของการแต่งกายนะครับในการมายิงธนูนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของการแต่งกาย ที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับมาดูเสื้อกันเสื้อก็เป็นเสื้อเชิ้ตคอโปโลธรรมดานะครับกางเกงขายาวนะครับรองเท้าแตะ พื้นเรียบอย่างนี้ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ สำหรับการฝึกซ้อมยิงธนูนะครับก็ใช้ได้เลยครับตัวแบบนี้ ก็สรุปกันเลยนะครับสำหรับการที่จะมาเริ่มยิงธนูไม่ต้องคิดถึงเรื่องการแต่งกายมากมายก็เป็นชุดปกติธรรมดานะครับก็ขอแค่ไม่ลุ่มล่ามครับก็โอเคละนะครับ